ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเตาแก๊สกระป๋องนะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Otto นะครับ รุ่น จี เอส แปดร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับการ พกพาไปตั้งแคมป์นะครับ หรือว่า ปิกนิกนะครับ หรือว่าใครที่ชื่นชอบการทานหมูกระทะนะครับ หรือว่าชาบูนะครับ ก็สามารถใช้เตาแก๊สรุ่นนี้ได้นะครับ เตารุ่นนี้เราก็จะพบเห็นก็ได้บ่อยๆนะครับ ตาม ร้านชาบูร้านหมูกระทะต่างๆนะครับ เขาก็จะนิยมใช้ เตารุ่นนี้นะครับ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับ แล้วแก๊สที่ใช้ก็เป็นแก๊สกระป๋องยาวนะครับ ราคาก็ กระป๋องหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทเองนะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ เราก็เปิดฝาครอบตัวนี้ออกมานะครับ เราจะเห็นช่องสำหรับใส่ ถังแก๊สนะครับ แก๊สที่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแก๊สกระป๋องยาวนะครับ ผมก็ซื้อมาเป็นแพ็คนะครับ ก็แพ็คละร้อยนะครับ มีสามกระป๋อง ก็ตกแล้วกระป๋องหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะครับ นี่ครับ เราจะเอาให้ช่องตรงนี้นะครับ ให้มัน เข้ากับสลักพอดีนะครับ ก็ทำการใส่ลงไปนะครับ นี่ก็คือสลักล็อกนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ให้เราลองขยับดูนะครับว่าแน่นหรือยังนะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ทำการปิด ฝาครอบนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา ทำการ กดคันโยกตรงนี้ลงมานะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อแก๊สนะครับ ก็จะเป็น ระบบของเขานะครับ พอกดลงมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ การเปิดก็เปิดเหมือนเตาแก๊สปกติเลยนะครับ ก็ให้ไฟที่แรงเลยนะครับ สามารถทำอาหารได้เหมือนกับ เตาแก๊สปกติทั่วไปเลยนะครับ ก็ระยะเวลาในการใช้งานนะครับ ก็อย่างผมใช้นะครับ ผมทำอาหาร แค่ช่วงตอนเย็นนะครับ วันละครั้งนะครับ ก็จะทำพวกเมนูผัดนะครับ อย่างเช่นพวก ผัดกะเพราอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ผมใช้กระป๋องนึงครับ ใช้ได้ประมาณสิบวันเลยนะครับ ถือว่า ประหยัดค่อนข้างประหยัดมากเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่เอาไปทำพวก ชาบูหรือว่าหมูกระทะนะครับ ที่ต้องเปิดไฟตลอดนะครับ ก็อาจจะใช้ได้ ครั้งสองครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ การใช้งานนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยววันหน้ามีอะไรน่าสนใจผมก็จะมารีวิวอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ